ครับผมตอนนี้เราอยู่ที่โครงการจักราภัส HOME เฟส 5 นะครับตั้งอยู่ที่ชุมชนหอครูพัฒนาอยู่ติดกับศูนย์ราชการแห่งใหม่ของจังหวัดกาฬสินธุ์ก็คือศาลากลางนั่นเองนะครับวันนี้มาพาชมในส่วนของแปลงรักนิรันดร์ รักนิรันดร์นี้คือมีนัดโอนวันพฤหัสนี้ครับ วันนี้วันอังคาร พุธพฤหัสอีก 2 วันนะครับอีก 2 วันก็จะทำการโอน ส่วนแปลงรวยทรัพย์เพิ่งโอนไปสดๆมันๆนะครับก็ได้ข่าวดีก็คือจะขึ้นบ้านใหม่วันพฤหัสนี้นะครับผมวันนี้พามาชมครับพามาชมความพร้อมก็คือ 99.99% นะครับตอนนี้เหลือแค่ของแถมพรีเมียมที่จะแถมให้ท่านเจ้าของบ้านก็คือ แอร์นั่นเองนะครับผมเราจะแถมแอร์ให้นะครับผมก็จะติดตั้งแอร์เสร็จปุ๊บก็จะทำการเคลียร์สีอีกรอบหนึ่งนะครับผมส่วนตรงนี้ก็เรียบร้อยไปด้วยดีนะครับผม พื้นที่เหลือเยอะมาก ตรงนี้ประตูท่านเจ้าของบ้านก็ออเดอร์มาแล้วก็จัดให้นะครับคำว่าออเดอร์ก็คือเพิ่มเงินนั่นเองนะครับ <laughs> อันนี้คือแบบบ้านที่ขายดีที่สุดของเราในโครงการจักราภัส HOME ก็คือแบบบ้านเฟส 5นั่นเองครับข่าวดีข่าวดีข่าวดีก็คือ ข่าวดีคือผมจะสรุปจบแล้วนะครับเฟส 5ก็คือพอแล้วครับเฟส 5นี้จะทำให้อีกแค่ 2 หลังเท่านั้นนะครับ ตามจริงเฟส 5ของเราจะมี 4 หลังนี้ครับมันจะมีแปลงรักนิรันดร์ รวยทรัพย์ อะไรนะ <laughs> เพื่อพูนสุขแล้วก็สมปรารถนา ตามจริงคือมี 4 แปลงนี้นะครับแต่ว่าด้วยแบบบ้านแล้วก็ทำเลแล้วก็เนื้อที่ ก็ทำให้คนให้ความสนใจเยอะมาก สี่หลังนี้จองตั้งแต่ยังไม่สร้างเลยนะครับผมตัวนี้คือจองกันแบบยังไม่เห็นแบบเป็นบ้านเลยพอแบบเป็นบ้านออกมาสร้างขึ้นมาเสร็จเรียบร้อย คนทักเข้ามาเยอะมากดังบ้านนี้คือแชทแตกเลยนะครับตอนนี้ สรุปก็คือทำเพิ่มให้อีกแค่ 2 หลังซึ่งตอนนี้เพิ่มไปแล้ว2นะครับจะทั้งหมดจะให้มีทั้งหมดจะมีแค่ 8 หลังเท่านั้นพอแล้วจบแล้วนะครับเฟส 5ผมจะไปทำเฟส 7แล้วนะครับว่าเฟส 7ตามจริงแผนงานผมต้องขึ้นแล้วตอนนี้ก็เลย stop เฟส 7ไว้รอ ก็เลยทำเป็นเฟส 5ตอนนี้ขึ้นใหม่อีก 2 หลังก็คือด้านหลังนะครับแล้วก็ปากซอย สมสุขสมหทัยก็มีนัด ยกเสาเอกเสาโทวันที่ 29 นี้ในส่วนด้านหลังก็จะเป็นแปลงมิ่งมงคลมิ่งมงคลก็เริ่มฉาบแล้วนะครับเดี๋ยววันหน้าจะพาไปชมในมิ่งมงคลนะครับอันนี้พามาชมบ้านสวยๆงามๆทำเลดีๆคำว่า2หลังที่เหลือนี้ก็คือแบบนี้เลยนะครับแบบแปลนเดียวกันเป๊ะเลยนะครับแล้วก็เนื้อที่1งานเลยนะครับผมและเนื้อที่นี้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสสวยงามมากๆเลยนะครับใครสนใจติดต่อด่วนเลยแล้วอย่าคิดเองนะครับ <laughs> อย่าคิดเองให้ทางโครงการช่วยนะครับช่วยอะไรช่วยเรื่องเดินเอกสารวิเคราะห์การเงินทางโครงการก็คือ ทำให้ฟรีนะครับตรงนี้คือไม่มีค่าใช้จ่ายเดี๋ยวถ้าใครขึ้นยานกับจักราภัส HOME จะพาไปได้บ้านสวยๆดีๆงามๆแล้วก็ในการกู้นี้ก็ผ่านฉลุยแน่นอน 100% การันตีโอเคเรามาอัปเดตเฟส 5 เพียงเท่านี้ก่อนนะครับในวันนี้